เวให้เป็นประธานจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์ถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากรประธาน หลังจากนั้นท่านจะยกบาตรน้ำมนต์ถวายแด่ การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยท่านผู้เกียรตินะครับที่นั่งอยู่ที่จุดรับรองด้านหน้า นะครับวันนี้เจอนะครับคุณกาญจนานะครับคุณเกษมท่านผู้ตรวจเงินแผ่นดินจังหวัด
ธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มูลนิธิพระบุคคลบพิตร นครศรีอยุธยาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมอันเป็นการเฉลิม
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหัวหน้าส่วนราชการ หมายจากท่านอภิชาติโตติลกเวชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านติดภารกิจ ตามที่ทางท่านประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดงาน พิธีหล่อเทียนชัยสำหรับถวายพระพรชัยมงคลพระชนมพรรษาที่ได้เวียนมาบรรจบครบอีกปีซึ่งจะถึงพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประการที่หนึ่งเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวไปน้อมนำไปปฏิบัตินะครับพร้อมทั้งนำแนวปรัชญา
นะครับมหาฤกษ์ หลังจากนั้นนะครับท่านปิรุธปุตระเสรีนีนะครับพรมน้ำพุทธมนต์ที่เบ้าเทียนนะครับ กับสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับถ่ายภาพนี้นะครับดีนะครับได้นะครับคล้องพวงมาลัยนะครับที่เบ้าเทียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วพระผู้นำเป็นพระราชาคณะชั้นเทพเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรี เสร็จแล้วนะครับเรียนเชิญท่านวิรุธปุตระเสรีนีรองเวชนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับนำน้ำมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้พรมน้ำมนต์ด้านล่างนะครับสาม นะครับแถวเรียงสามนะครับดนตรีไทยบรรเลงได้นะครับนะครับ สุดยอดชูช่องมหาเศรษฐี โอ้โหนะครับพอบอกเป็นหลวงพ่อแดงวัดป้อมพระ แถวเรียงสามนะครับแล้วขึ้นไปนะครับใจเย็นที่เบ้าเทียน นะครับสวพระนครศรีอยุธยา ครับข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวนะครับเรียน